ภาษามนุษย์ไหมครับ ภาษามนุษย์น่ะคือแชร์ แชร์จริง ๆ ครับไม่ใช่พิมพ์คำว่าแชร์ครับ นะ คุณคุณคุณพิมพ์คำว่าแชร์ไม่รู้กี่สิบที แต่คุณไม่ดูคนอื่นเขาแชร์กันแล้วนะ คือภาษามนุษย์คือแชร์ก็คือแชร์ออกไปแล้วมันขึ้นด้านหลัง ไม่ใช่แชร์ ไม่ใช่พิมพ์คำว่าแชร์ นุกแชร์ยัง ยังไม่แชร์ ยังไม่แชร์ถือสละไปนะ ทั้งหมดเลยนะ ใครที่ยังไม่แชร์นะ สละทั้งหมด โดยอัตโนมัติ พิมพ์คำว่าแชร์ไม่ได้ครับ ต้องพิมพ์ต้องแชร์จริง ๆ ครับ นะ แชร์แล้วคือพิมพ์พิมพ์แชร์ กับแชร์จริงไม่เหมือนกัน มันต้องขึ้นด้านหลัง คุณไปดูข้างบนก่อน คุณไปดูคนคนคนชื่อโรสสิเขาแชร์จริงไหม นะไปดูคนชื่อโรสด้านบนก่อน แล้วก็ไปดูด้านบนเขาเนี่ย คนชื่อปูเนี่ยเขาแชร์ไหม ไปดูคนชื่อปูกับชื่อโรสก่อน ถ้าแชร์ได้แบบเขาผมจะดูให้ ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละไปโดยอัตโนมัติทั้งหมด เพราะถือว่าฟังภาษามนุษย์ก็ไม่รู้เรื่อง นะ ภาษามนุษย์เนี่ยฟังแป๊บเดียวก็รู้ว่าแชร์เนี่ยคือแชร์จริง ๆ ไม่ใช่พิมพ์คำว่าแชร์ อันนี้คือพิมพ์ แชร์จริง ๆ นะครับ ขอแชร์จริง ๆ ไม่ใช่แหมจะแชร์หรือแชร์แม้นะ อืม นะ แหมแหมแหมจะแชร์ก็คือจะแชร์แต่ก็ไม่ได้แชร์ ก็เลยไม่ไม่ไม่ดู ถือสละไปทั้งหมดนะครับ คนที่ไม่ได้แชร์ ผมเอาเฉพาะผู้ที่แชร์จริง ๆ คนที่แชร์จริง ๆ คุณโรสนะแชร์จริง อันนี้แชร์จริง นะโรสแชร์จริง นุก นุกแชร์ยังขอดูหน่อยนุกอ่านุกแชร์แล้ว นุกคนที่เรารออยู่เขาก็จะกลับมาไหม ยังไม่กลับมา ยังไม่กลับมา
ถ้าผู้บอกเลยแชร์ไปไม่เสียตังค์
นะ เออแชร์มันไม่เสียตังค์หรอกแต่ไอพิมพ์คำว่าแชร์แชร์แชร์ เออก็กดแล้วสองครั้งเออเขายังไม่กลับมา ดูไปตรงๆ ดูไปตรงๆเขายังไม่กลับมาว่าตรงๆไม่โกหกนะขอบคุณมากสำหรับหัวใจส้มนะเจ้าทั้งหลาย เออ เออ เจ้าทั้งหลาย ดูให้แล้ว นุก อ้าวก็กดแล้วเออแชร์แล้วนุก ดูให้แล้วเขายังไม่กลับมาไพ่ยังสี่ดาบอยู่นุกเอ้ยไพ่จะบอกอะไรไหมคะ แล้วแชร์ยังเองแชร์ยังชื่ออะไร เองชื่ออะไร ไม่บอกชื่อแล้วข้าจะรู้ไหมล่ะว่าใครไพ่อยากบอกอะไรก็ขอผ่านเลยไปเพราะไม่รู้ชื่อตอบไปแค่เนี้ยชื่ออะไรตอง ตองแชร์ยังแชร์แล้ว แชร์แล้ว อ้าวคนชื่อคนชื่ออะไรตวงหรือดวง ตวงดวง เขาจริงจังกับเราไหมไพ่บอกยังไม่จริงไม่จังกับเจ้าอ่ะนะ ว่าตามหน้าไพ่คือขอบคุณมากสำหรับหัวใจส้ม ขอแชร์ก่อนนี่ชื่ออะไรตอนนี้ยังคิดยังไงกับเรา แล้วเองชื่ออะไร บอกชื่อก่อนดิ ชื่ออะไร ชื่ออะไร เจ พี เหรอ เจ พี เจ้าชื่ออะไรชื่อ เจ พี เนี่ย เอาชื่อเล่นมาก่อนเนี่ยก็ไม่บอกชื่อเล่นน่ะตองอ่ะ ฮะเขาจริงจังกับเราไหม เจ พี ชื่อ